ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เอ เค Car Garage ช่องที่นำเสนอเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ รถพลังสูง และยานพาหนะล้ำยุคสำหรับอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานเกราะทางทหารสมัยใหม่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการรบในยุคใหม่อย่างแท้จริง รถคันนี้ไม่เพียงแต่มีความทนทานสูงแต่ยังรวมเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ในทุกด้านทำให้เป็นหนึ่งในยานยนต์ทางทหารที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูประสิทธิภาพ การออกแบบสมรรถนะระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีภายในรวมถึงการใช้งานจริงในสนามรบอย่างละเอียด และปิดท้ายด้วยรีวิวภาพรวมเต็มรูปแบบยานเกราะหนักรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่ง ใช้วัสดุเกราะผสมหลายชั้นที่สามารถรับแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเกราะ สะเก็ดระเบิดและแรงปะทะพลังสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของรถคันนี้คือเกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ที่สามารถตอบสนองทันทีเมื่อมีแรงปะทะจากระเบิดหรือกระสุน ทำให้แรงระเบิดถูกลดทอนลงอย่างมาก และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ปฏิบัติงานภายในอย่างมหาศาล เทคโนโลยีนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนของยานรบในยุคใหม่ดีไซน์ภายนอกประกอบด้วยเส้นสายแข็งแรง แผ่นเกราะหนาและรูปทรงแบบแอโรไดนามิกที่สมดุล ทำให้การเคลื่อนที่มีเสถียรภาพแม้อยู่ที่ความเร็วสูง แม้ว่าโดยทั่วไปยานเกราะจะไม่ได้เน้นแรงลมมากนัก แต่ในสงครามยุคใหม่ความเร็วและการควบคุมกลายเป็นสิ่งสำคัญ การออกแบบแบบมุมเฉียงและโครงสร้างลดแรงต้านยังช่วยให้เบี่ยงเบนแรงระเบิดได้ดีขึ้นเมื่อเกิดกับระเบิดแสวงเครื่องหรือกับระเบิดใต้ท้องรถ มาดูที่หัวใจสำคัญของรถคันนี้นั่นคือระบบขับเคลื่อนยานเกราะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ผสมผสานแรงบิดมหาศาลของดีเซลกับพลังตอบสนองฉับไวของมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งพลังดันที่สูงและการเร่งที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีน้ำหนักมากก็ยังเคลื่อนที่ผ่านสภาพพื้นผิวที่ยากลำบากได้อย่างมีเสถียรภาพ เครื่องยนต์ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าพร้อมระบบไฮบริดที่เสริมแรงบิดเพิ่ม ทำให้รถปีนเขาชันลุยเนินทรายขับผ่านหิมะและพื้นโคลนได้อย่างง่ายดายระบบระบายความร้อนถูกปรับปรุงให้สามารถลดอุณหภูมิและควบคุมสัญญาณความร้อนเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับโดยกล้องจับความร้อนของข้าศึกระบบกันสะเทือนเป็นหนึ่งในจุดเด่นเช่นกัน โดยใช้ระบบไฮดรอลิกแบบอิสระสำหรับแต่ละล้อทำให้ตัวรถตอบสนองต่อพื้นผิวที่ไม่สม่ำเสมอได้ดีมาก การดูดซับแรงกระแทกมีประสิทธิภาพสูงจนภายในไม่สะเทือนมากแม้จะอยู่ท่ามกลางการยิงต่อสู้ ล้อยางถูกเสริมด้วยชั้นเคฟลาร์ ทำให้ทนต่อแรงกระสุนและแรงระเบิดได้ดี พร้อมระบบวิ่งต่อได้แม้ยางถูกยิงหรือเสียหาย ซึ่งทำให้รถยังคงขับได้อีกหลายกิโลเมตร ด้านความปลอดภัย ยานเกราะรุ่นนี้ติดตั้งระบบ เอ ไอ สำหรับตรวจจับสถานการณ์รบแบบรอบทิศทาง เซ็นเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศากล้องตรวจจับความร้อนระบบมองกลางคืน และระบบตรวจจับเลเซอร์ที่ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ แจ้งเตือนภัยคุกคามล่วงหน้าและประมวลผลเส้นทางที่ปลอดภัยให้ทันที ระบบตรวจจับสภาพพื้นที่และแผนที่แบบอัตโนมัติช่วยให้การนำทางในเขตอันตรายเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัย นอกจากนี้รถยังรองรับการเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนเพื่อรับภาพสดเข้าจอภายในในด้านอาวุธ ยานเกราะปี สองพันยี่สิบหก รองรับระบบอาวุธควบคุมระยะไกลบนหลังคารถ สามารถติดตั้งปืนกลหนักเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งมิสไซล์นำวิถีระบบควบคุมจากภายในช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานไม่ต้องลุกขึ้นเพื่อยิง ทำให้ปลอดภัยกว่าระบบกันสั่นช่วยให้ยิงได้แม่นยำแม้รถกำลังเคลื่อนที่หรืออยู่บนพื้นผิวไม่เรียบ ระบบเล็งด้วยคอมพิวเตอร์และเลเซอร์ทำให้การยิงมีประสิทธิภาพสูงขึ้นหลายเท่าห้องโดยสารภายในถูกออกแบบให้เหมาะกับการปฏิบัติการระยะยาว โครงสร้างด้านในเป็นแบบแคปซูลเกราะเต็มรูปแบบที่ช่วยลดแรงระเบิดและแรงสะเทือนอย่างมาก เบาะนั่งใช้วัสดุพิเศษแบบดูดซับแรง รองรับแรงเหวี่ยงและแรงกระแทกหนักได้ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลหลายหน้าจอให้ข้อมูลแผนที่ ระบบสื่อสารสถานะรถระบบควบคุมอาวุธและข้อมูลสนามรบแบบครบถ้วนระบบผู้ช่วย เอ ไอ ลดภาระงานของทีมปฏิบัติการและเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองระบบสื่อสารในรถคันนี้เป็นระดับสูง รองรับการเข้ารหัสสัญญาณหลายคลื่นวิทยุ การเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมระบบสื่อสารพื้นดินถึงอากาศและการรับข้อมูลจากโดรนความเสถียรของสัญญาณช่วยให้ทีมสามารถติดต่อกับกองกำลังฝ่ายเดียวกันได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในพื้นที่ถูกรบกวนด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณยังช่วยให้การสื่อสารไม่ถูกตัดขาดง่ายระบบควบคุมอุณหภูมิภายในรองรับทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะทะเลทราย หนาวจัดหรือเขตมลพิษหนักระบบกรองอากาศขั้นสูงช่วยปกป้องลูกเรือจากภัยคุกคามนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีทำให้ภายในกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยแม้อยู่ในเขตรบที่อันตรายที่สุดพื้นที่บรรทุกภายในมีขนาดใหญ่ รองรับกำลังพลอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ต่างๆได้ตามภารกิจการออกแบบเป็นแบบโมดูล่าสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบภายในได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลำเลียงกำลังพลหรือการติดตั้งระบบรบพิเศษทำให้รถคันนี้สามารถรองรับภารกิจได้หลายรูปแบบในคันเดียวในด้านการประหยัดพลังงาน ระบบไฮบริดช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงได้มากกว่ายานเกราะแบบดั้งเดิม ฟังก์ชันขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแบบเงียบเหมาะอย่างยิ่งสำหรับปฏิบัติการกลางคืนหรือภารกิจลับที่ต้องการการเคลื่อนไหวไร้เสียง ลดโอกาสการถูกตรวจจับโดยข้าศึกจากผลการทดสอบภาคสนามจริง ยานเกราะรุ่น สอง พันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงความทนทานสูงความสามารถในการเคลื่อนที่ยอดเยี่ยม และความอยู่รอดในสนามรบที่โดดเด่น ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าเทคโนโลยียานเกราะในอนาคตจะพัฒนาไปในทิศทางนี้ นั่นคือการผสานระบบ เอ ไอ พลังไฮบริดโครงสร้างปรับเปลี่ยนได้และเกราะขั้นสูงเข้าด้วยกันโดยสรุปแล้ว ยานเกราะหนักสมัยใหม่ปี สองพันยี่สิบหก คือยานรบครบเครื่องที่ผสมผสานการป้องกัน พลังงานเทคโนโลยี ความเร็ว และความยืดหยุ่นด้านภารกิจได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดีไซน์ที่ดุดันเครื่องยนต์ทรงพลังระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและความทนทานในสนามรบล้วนทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งในยานเกราะที่พร้อมรองรับสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง เอ เค Car Garage จะนำเสนอข้อมูลและรีวิวรถล้ำยุคแบบนี้ให้คุณชมอีกมากมาย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและคอมเมนต์เพื่อสนับสนุนช่องของเรา เพราะทุกการติดตามคือแรงใจสำคัญของเรา